สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้เนี่ย เราก็อยู่กับซีรีส์ Bob Banana ตอนจบแล้วครับผม โอ้โห
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ multi-coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุโนวาอัลเทมทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ สาม แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้ Code zean fifa เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อ coin ในเกม FIFA22 และ FIFA22 MOBILE แบบรวดเร็วปลอดภัยต้อง FIFA15 THAILAND Coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เรียกได้ว่าเผลอแป๊บเดียวเองเนาะวันเวลานี่มันผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับผมหลังจากจบ part นี้เนี่ยเจ้าบ๊อบก็ต้องลาจอแล้วนะครับก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลาเนาะน้าสันติเองก็แกน่าจะกลับมาจากพักผ่อนพอดีแหละครับก็น่าจะต่อเนื่องจากซีรีส์ Bob Banana เลยนะส่วนเจ้าบ๊อบหลังจากจบซีรีส์นี้แล้วก็น่าจะได้ไปผุดไปเกิดแหละครับส่วนเนื้อหาในวันนี้เนี่ยผมจะเล่นเกมกับทางด้านของอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมถ้าเราชนะสองเกมใหญ่นี้ได้เนี่ยโอกาสที่เราจะเป็นแชมป์เนี่ยสูงมากแล้วนะครับผมลิเวอร์พูลมีหกสิบหกแต้มนะครับคือค่อนข้างทิ้งห่างสเปอร์พอสมควรเลยนะครับแถมแข่งน้อยกว่าหนึ่งเกมด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเจ้าบ๊อบวันนี้เนี่ยก็โตเต็มวัยไปเลยครับผมโอ้โห แม่งใหญ่ชิบหายในส่วนของท่าดีใจทิ้งท้าย part นี้เนี่ยขอเอาเป็นท่ากบปั่นละกันนะครับผมเพราะว่าเป็นท่าที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะแล้วก็ผมขอเอาที่คาดผมออกซะหน่อยนะครับผมชอบปล่อยฟูๆมากกว่านะรู้สึกว่าเล่นแล้วมันมั่นใจดีนะครับดึงหนวดปลอมออกเลยครับผมถึงเวลาของหนวดจริงบ้างนะคืนสู่ธรรมชาติครับ BOB Banana ตอนนี้คืออย่าเพิ่งหวังตัวจริงเลยครับเอาให้มันติดตัวสำรองก่อนดีกว่านะครับผมแหมนึกถึงวันเก่าๆเหมือนกันนะผมว่าไม่น่าทันนะเดี๋ยวลองดูนะครับผมว่าจะถึงแค่ไหนโอเค ไหนดูซิจะได้ลงหรือเปล่านะครับเกมนี้อ้าโอ้โห ได้ลงประมาณเก้านาทีสุดท้ายนะครับเกมที่ Emirates Stadium ครับโอ้โหแฟนบอลนี่ลุกฮือเลยนะพอได้เห็นชื่อ BOB Banana นะครับแหม ฝนตกก็กางร่มครับผมแต่ว่าบ๊อบไม่ต้องใช้ร่มนะเรตติ้งคิดว่าอ่า intercept complete อ่า complete pass ละกันนะครับผมจัดไปมาลุยเลยครับผม corner ของอาร์เซนอลครับ สกอร์ตอนนี้รู้สึกว่าทางเรานำอยู่ลูกหนึ่งลูกนะครับผมลงเต็มเกมแต่เล่นแบ็กกับลงไม่เต็มเกมแต่เล่นตำแหน่งที่เราถนัดเนี่ยผมเลือกลงไม่เต็มเกมนะเว้ย เปเป้ ลากาเซตติดโรเบิร์ตสันครับผม จิ้มโอ้โหช้าไปเยอะเลยครับผมจังหวะนี้เจนคอปบ่นเลยครับว่ามันจะเข้าแรงอะไรขนาดนั้นวะน่ะ บ๊อบลองให้ง่ายๆไปที่มาเน่ซาดิโอมาเน่กะชากไปจังหวะนี้เราต้องคอยไป support เร็วเอ้ย โอเค ให้มานี่ครับ ซาดิโอให้มาช่องนี้เลยพี่สวยมากครับบ๊อบโอ้โห โอ้นิดเดียวครับบ๊อบโมซาร่าครับสวยครับฟาบินโยแล้วบ๊อบฝากตรงกลางไหลมาที่มาเน่มาเน่บ๊อบชี้มือยกขอเพื่อนลูกนี้โอ้โห ยังได้ครับลิเวอร์พูลฟาบินโยเก็บเล่นต่อ ซาดิโอมาเน่ยังไงลูกนี้บ๊อบได้ยิงโอ้โห กว่าจะง้างเสร็จครับผมเอ๊นานเหลือเกินเอาซาร่าคืนมาที่บ๊อบ ต่อเนื่องแล้วลิเวอร์พูลโรเบร์ตสัน โรเบร์ตสันคืนมาที่บ๊อบบ๊อบลองไหลออกให้ซาร่าซาร่าตบคืนแล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดลีโน่อีกแล้วครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมที่สนามเอมิเรตสเตเดียมครับโอ้โหลงมาเล่นได้แค่ไม่ถึงสิบนาทีนะ โอ้แต่ว่ามีความสุขกว่าเล่นเล่นเต็มเกมในตำแหน่งฟูลแบ็กเยอะเลยครับผม โอ้บ๊อบบานาน่าวันนี้เก็บเรตติ้งไป หกจุดหก นะครับผมอยากเห็นฉากที่ถ้วยพรีเมียร์ลีกมันมาตั้งตรงห้องแต่งตัวแล้วเนี่ยเกมกับวัตฟอร์ดนี่ก็ skip ไปเลยนะครับผมก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะบ๊อบเน่ได้ลงเล่นช่วงแปดนาทีสุดท้ายนะครับในตำแหน่งกลางรับอ่าฮะแต่ก็จ้ำไปเลยนะครับไปไหนดูซิ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะเอ้าเอ้ย เดี๋ยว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 แค่บ๊อบลงสนามมาเกมเปลี่ยนเลยครับผมในระยะเวลาแค่แปดนาทีกว่าๆนะครับผมเอาละสิแชมป์พรีเมียร์ลีกกู ยังไงครับ นั่งหน้าเจือนกันทุกคนโรเบร์ตสันนี่ล่าสุดเกมลิเวอร์พูลกับสเปอร์นี่โดนใบแดงไปนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรถือว่าเรายังอยู่ในพื้นที่ที่ได้เปรียบอยู่นะครับระหว่างตรงนี้ผมก็จะพยายามซ้อมเก็บ stat ไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะไม่ได้ให้ดูตรงนี้เท่าไหร่นะคือมันน่าจะผมไม่แน่ใจว่ามันจะดีพอเป็นตัวจริงทันหรือเปล่านะครับผมแต่ก็จะพยายามให้เร็วที่สุดนะครับเกมกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเรียกได้ว่าถ้าเก็บสามแต้มได้ก็โอ้เป็นแชมป์ไปครึ่งตัวแล้วนะครับแต่สกอร์ตอนนี้ตามหลังอยู่หนึ่งลูกนะครับผมโอ้โหงานหยาบแล้วนาทีเจ็ดเจ็ดเหรอ เรียกได้ว่านาทีนี้เนี่ยไอ้คอปสั่งอะไรไม่ค่อยฟังเท่าไหร่แล้วครับ BOB BANANA เคลียร์บอลหนึ่งครั้งอ่ะน่าจะง่ายดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ enhance target ไปเลยไม่ต้องรับมาละเกมนี้ไม่แบ่งแต้มไม่อะไรทั้งนั้นอ่ะจะเอาสามแต้มครับเพราะฉะนั้นลูกแรกต้องมาก่อนจังหวะนี้โอ้โหมีนามิโนะหลุดมาสวยแต่ว่าล้ำหน้าครับ คานเซโลเล่นกับโฟเดนครับมาที่เบโรซิบากาเบรียลเคียสุดยิงจังหวะนี้ติดเซฟริซงเบเกอร์ครับโอ้โหพยายามจะเอาตัวไปบล็อกแล้วนะครับแต่ว่าเขาก็ยิงทะลุมาได้นะครับโอ้โหแล้วลายสักที่ขาแกนี่เท่ดีเหลือเกินนะใครจะอยู่ก็อยู่ข้างหลังอ่ะกูไปรอข้างหน้าละ บอกพี่ๆให้สาดบอลขึ้นมาเลยครับผมเอาแล้วทำไมอยู่ดีไปหยุดนะทำไมไปหยุดนะโอ้โหอ่าไม่เป็นไรดีอยู่นะครับตอนนี้เรตติ้ง หกจุดสาม นะครับ นาทีแปดสิบห้าแล้วอ่ะมัน มันไม่ได้แล้วมันต้องมันต้องรอแล้วครับมันต้องรอหน้าเลยครับผมมาร์ติเนสยิงมาเข้าทาโฟเดนยิงโอ้โหติดเซฟโซเบเกอร์ครับ ไป ใจเย็นพี่ เอ้ยโอ้โห อะไรวะมันโอ้โหมันช้ามากเลยว่ะมันช้ากว่า part ที่แล้วโอ้โหเยอะมากเลยครับ โอ้ยไม่นะโอ้โห จบไอ้เหี้ยจบโอ้ตาย โอ้สองศูนย์ครับฝังเลยครับผมซิตี้ โอ้ยิงดีเหลือเกินโอ้ดูแฟนๆซิตี้ครับโอ้กอดกันมั่วตัวไปหมดโควงโควิดอะไรก็ไม่รู้อะจังหวะเนี้ยแมสเบิร์ดไม่ใส่กันด้วยนะครับที่อังกฤษแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันครับผมก็ยอมรับสภาพนะเพราะว่าเราเองก็ อยากได้แต้มอ่ะเออไม่ใช่ว่าแบบ เสมอเอาจริงเสมอก็ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะคือก็อยากชนะไปเลยครับแต่ว่า กล้าได้กล้าเสียเนาะมีได้ก็ต้องมีเสียแล้วครับจากที่จะได้แต้มหนึ่งก็นะโดนฝังไปเลยครับผม โอ้ อ่ะไม่เป็นไรเรตติ้งวันนี้ก็ได้ไป หกจุดห้า นะครับ very good นะครับโอ้โหนิ้วโป้แกจะใหญ่ไปไหนวะเนี่ยดูครับนิ้วโป้อย่างอวบนะครับผมได้ skill point มาสี่แล้วก็ perk attacking support เฮ้ย perk นี้น่าสนใจเขาบอกว่ามันจะ boost ค่าพลังเกมรุกโดยรวมของทั้งทีมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการยืนตำแหน่งการจบสกอร์การยิงไกลหรือว่าพละกำลังในการยิงด้วยนะเฮ้ยเอาจริงอันเนี้ยมันก็มีประโยชน์กับทีมนะแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกทีมผมมันเก่งกันอยู่แล้วนะเอาตัวเองให้รอดดีกว่านะครับลุยเลยขอประเดิมเกมนี้ก่อนนะสักเกมหนึ่งดูดิผลออกมามันจะเป็นยังไงวะเนี่ย ตอนนี้ หนึ่งหนึ่ง นะจบเกมปั๊บ สองสอง ว่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเกมตัดสินแล้วนะครับผมแล้วเราไปเจอสเปอร์ด้วยนะประเด็นน่ะโอ้โหดูครับตารางคะแนนอัปเดตล่าสุดตอนนี้เนี่ยคือขอแค่เราชนะแค่เออไม่ต้องชนะก็ได้นะขอแค่เสมออะเราเป็นแชมป์เลยนะครับผมแล้วคู่ตัดสินชี้ขาดวันนี้เป็นทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยนะครับโอ้โหแล้วโอ้ซิตี้ซิตี้มึงมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้จะได้ฉลองแชมป์เลยหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมหรือว่าหรือว่าจะได้ต่ออีกก็ไม่แน่ใจนะแต่คือโอ้เกมนี้มันต้องได้ครับมันต้องเอาแล้วครับผมอันนี้แฮร์รี่เคนเนาะก็คว้า Player of the Month ไปนะครับโอ้โหคูคูคมเหงแหม แล้วล่าสุดลิเวอร์พูลกับสเปอร์แม่งเพิ่งเตะกันไปด้วยนะแล้วเคนได้ยิงด้วยนะโอ้โหเกมหน้านี่มันอะไรกันครับเนี่ยผมลิขิตชัดๆดูครับโอ้โหหล่อเท่กันเหลือเกินแม่บ๊อบกูไม่เคยมีซีนกับเขาหรอกมาไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงครับผมวันนี้บ๊อบได้ลงอู้ถือว่าได้ลงเกือบเต็มครึ่งหลังอยู่นะแต่ว่าสกอร์ตอนนี้มัน ศูนย์ศูนย์ นะครับผมแต่โอ้โหผู้เล่นสเปอร์นี่ส่วนมากความฟิตเขาค่อนข้างเป็นรองเราเลยนะครับโอ้โหลิเวอร์พูลนี่มันลิเวอร์พูลจริงนะไม่รู้จะอึดกันไปไหนนะครับ เกมนัดสุดท้ายของ BOB BANANA ที่สนามแอนฟิลด์นะครับผมโอ้โหจะเป็นนัดสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคือเกมนี้ต้องแชมป์นะครับผมเบเดอร์ เฮ้ย เอา เอาเอายังไงนี่ยิงประตูพาแชมป์มานี่โอ้โห โอ้โหยิงลูกนี้นี่ขนาดผมอัพจบสกอร์มาแล้วนะโอ้มันห่างเสาไประยะหนึ่งเลยครับผมเฮ้ยจริงเกมนี้ถ้าบ๊อบได้ยิงประตูนี่ มันจะเป็นอะไรที่หล่อมากเลยนะครับโกเมสเขี่ยออกมาไม่ขาดครับผมโรเซโซให้ซนซนมาติดโกเมสครับแล้วจะเป็นเกมสองทางลิเวอร์พูลถึงไหมถึงครับผมไปซาร่าข้างหน้าว่างพี่ ข้างหน้าฝากได้นะฝากได้เลยนะ ฝากได้นะสวยแล้วก็หยอดจังหวะเดียวเข้าไป เบนเยเดอร์ยิงเรียบร้อยครับผมโอ้ หนึ่งศูนย์ครับลิเวอร์พูลออกนำท็อตแนมฮอสเปอร์ไปแล้วครับโอ้แล้วเป็น assist ของบ๊อบบานาน่าด้วยนะครับผมโอ้ มันต้องอย่างนี้เออโหดูแฟนบอลครับอันนี้น่าจะเป็นคุณพ่อของทางบ๊อบบานาน่านะครับผมแหมหน้าตาละไม้คล้ายกันเชียวดูครับจับหนึ่งทีแล้วโอ้โหเนียนตาดีเหลือเกินครับ assist จังหวะนี้มานี่ยกเอาไม่ยกเว้ยซาร่าให้มาแล้วบ๊อบหลอกโอ้โห บ๊อบให้เร็วเลยครับผมไปที่ซาดิโอมาเน่ มาเน่ข้างหน้ามีเบนเยเตอร์ไม่เอาแล้วยังไงส่องเลยไหมพี่บ๊อบขอละกันโอ้โห จะขอลองยิงลูกประวัติศาสตร์ซะหน่อย <laughs> แหมพอพอสลาตันอิบราฮิโมวิชได้แค่สลาตันวิภาวดีรังสิตแหละครับเดี๋ยวเขาตีตื้นมาได้นะครับโรเซลโซยิงจังหวะนี้ติดโกเมสครับเอาแล้วจังหวะนี้มีแถมผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร กิฟ มาที่เคนครับเคนให้ซอนซอนยกมามูล่าติดฟานได้ครับผมเยเดอร์สวยเลยพี่โอ้โหช็อตนี้ซาร่าสตาร์ทเครื่องครับฝากยาวไปที่กราบขวาที่โมซาร่าข้างในกรอบเช็คลายกันหน่อยนะพี่โมซาร่ายกพี่โอ้โหทำไมมันยกผ่านยากจังวะ ซาร่าเอาสวยดิเอาสวยดิขอยิงในแอนฟิลด์ <laughs> วันนี้มึงยิงแจกแฟนบอลไปเยอะเหมือนกันนะโอ้ตรงนี้ติดบล็อกครับผมอ่ะแล้วมีการเปลี่ยนตัวด้วยครับทางสเปอร์ก่อนเล่นจังหวะนี้นะมาบ๊อบ ตรงนี้เลยขอเน่งๆตรงนี้เลยพี่เตียโก้โยนแม่นอยู่แล้วอ่ะมาโคกโอ้ โอ้โหบ๊อบบานาน่าโชว์เลยครับโชว์เลยครับกบปั่น <laughs> โอ้สุดยอดครับมงลูกนี้สวยสดงดงาม ดูภาพช้าอีกทีครับผมเตียโก้คาตาล่าโยนมาแล้วบ๊อบคือแบบ heading ไม่ต้องเยอะครับตัวใหญ่อยู่แล้วครับผม โอ้โห แทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับเนี่ยรับสเปอร์ โอ้โหลูกนี้มัน แสกทางด้านของฮูโก้โยริสเข้าไปเลยครับ โอ้สวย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 ทุกอย่างยังไม่ท่าดีใจมึงเนี่ยอย่าไปหาทำนะครับกระดูกกระเดี่ยวเดี๋ยวมันจะเดี้ยงเอาโอ้เตรียมฉลองกันแล้วครับรถหงรถแห่นี่คือเติมน้ำมันรอเลยนะเติมลมยงลมยางไว้รอได้เลยครับเขาดาวแล้วครับผมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์สมัยที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วครับบ๊อบไม่เคยจำอะไรพวกนี้อยู่แล้วได้ใจขนาดนี้ขอเต้นหน่อยละกัน <laughs> โอ้กระดีกระดาดีเหลือเกินนะครับทดสามนาทีครับผู้ตัดสินเอ้ามานี่ยังไงได้แถมไหมเนี่ยได้แถมไหมเนี่ยโอ้โหติดบล็อกครับผมเอาไว้เอาไว้เรตติ้ง แปดจุดสี่ นะครับตอนนี้เน่งๆตรงนี้เลยเอารีบโยนไปไหนอะ โอ้โหนี่ถ้ามันรอผมให้สัญญานะเอาได้อยู่เว้ยโอ้โหจับลั่นให้มาจังหวะนี้มีช่องยิงไปโอ้โหสุดยอดครับบาบานาน่าโอ้หากองเชียร์หน่อยไหมวิ่งหากองเชียร์หน่อยโอ้ไม่ทันครับโอ้โหมัวแต่ดีใจครับผม โอ้สุดสวยเลยครับบอบานาน่าลูกนี้ลูกมันมาเลี่ยนๆครับแล้วฮูโก้โยริสปัดไม่ออกครับ โอ้ดูแกวางเท้ายิงจังหวะนี้แล้ว ไอ้เหี้ยเจ็บคอเลยสัตว์ <laughs> ขอกินน้ำเลยนะ กูจะมีแรงเล่นเกมนัดชิงเอฟเอคัพไหมเนี่ย แล้ว ผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันเลยครับผม ลิเวอร์พูลครับ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะครับผมต้องสำเร็จด้วยนะ โอ้โห BOB Banana กดไปสอง assist ไปหนึ่งอ่ะ เอ็ม วี พี ด้วยนะผมว่าเกมเนี้ย โอ้แล้วเป็นลูกพี่ฟานไดจะเป็นคนชูถ้วยนะครับวันนี้ ขอเสพบรรยากาศหน่อยนะทุกคนโอ้โหดูครับบ๊อบเด่นดีเหลือเกินหวังว่าแฟนๆลิเวอร์พูลจะมีความสุขกันนะครับผมต้องชมเพื่อนร่วมทีมครับคือลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลยคู่ควรแล้วนะครับผมที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะคือบ๊อบเองก็ช่วยได้แค่ระดับหนึ่งแหละเนาะเผลอๆบางเกมถ่วงด้วยนะ <laughs> บางเกมไปถ่วงเขาด้วยนะครับผม มา ชูถ้วยเท่าไหร่ครับลิเวอร์พูล แชมเปี้ยนครับผมเย้ โอ้แล้ววันนี้ใส่เสื้อแบบว่าเข้าธีมด้วยนะถึงแม้ว่าผมจะไม่มีเสื้อลิเวอร์พูลแต่ว่านะโอ้โหถือว่าเข้าธีมครับ แหมบรรยากาศที่สนามแอนฟิลด์ครับผมลุกเป็นไฟอีกครั้งนะครับโอ้ดู แฟนๆไหนวะไม่เห็นจับไม่เห็นจับภาพไอ้คุณพ่อของ BOB Banana เลยเนี่ยอุตส่าห์ตามมาให้กำลังใจลูกถึงขอบสนามนะครับโอ้หลังจากคว้าแชมป์เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะไปฉลองกันนะครับแต่ว่าเจ้าบ๊อบเนี่ยเข้า barber ครับ <laughs> เข้าร้านตัดผมเลยครับผม โอ้โห ในที่สุดก็ได้ตัดผมสักทีนะครับ BOB Banana โอ้โหเป้าหมายมึงยิ่งใหญ่เหลือเกินขอถ่ายเก็บไว้ในมือถือซะหน่อยแล้วกันวะเซลฟี่ซะหน่อยแล้วกันครับ การมีถ้วยพรีเมียร์ลีกในห้องแต่งตัวมันรู้สึกยังไงนะอู้เย็ดเคโคตรเท่นะครับโอ้อย่างเท่เลยว่ะ โอ้โห ถ้วยพรีเมียร์ลีกเอามึงก็จับให้กูดูนานๆหน่อยสิ อยากเห็นถ้วยเยอะๆโอ้โหฟาบินโยวิ่งมาสะใจครับโอ้ดูถ้วยดิถ้วยแม่งอย่างสวยอะแล้วอย่างนี้ เอ็ม วี พี นี่มันมันผนวกรวมด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเอาเหมือนวน เอาเหมือนวนฉากเดิมแล้วไหมเนี่ยเอาอะไรกูยังดูถ้วยพรีเมียร์ลีกไม่อิ่มเลยอะเอา ให้กูดูแค่เนี้ย โอ้โหเอามาโอเค อ่ะก็ถือว่าให้พอได้ชื่นใจนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรถือว่าเราก็ทำสำเร็จแล้วนะครับสำหรับภารกิจคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะสูงสุดคืนสู่สามัญครับ BOB Banana มาเลยเออเฮียตัวเล็กไปเปล่าวะ I am Groot คนหรือมะขามป้อมไหมกูนึกว่ามะขามข้อเดียวบ๊อบบอกว่ารอมานานแล้วนะครับผมขอตัดแบบหล่อๆหน่อยนะผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าตัดทรงเนี่ยมันจะต้อง keep look เรียบร้อยนิดนึงว่ะโอ้ยเคมึงใครเนี่ย <laughs> อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าย้อมสีเดียวกับผมเนี่ยมันจะออกมาเป็นมันมันคล้ายกันไหมว่าของผมมันออกแดงๆส้มๆแล้วนะเอ้ยโอ้อันนี้อันนี้ได้เลยนะเอ้ยบ๊อบสีผมเราคล้ายๆกันเลยนะ <laughs> อาจจะความหล่อลดน้อยลงหน่อยครับแต่ว่าซะหน่อยเนาะเดี๋ยวก็จากกันแล้วอ่ะเดี๋ยว โอ้โหเอา เหมือนมึงเลยกลัวเหมือนมึงทุกอย่างเลยตอนนี้อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรไว้ทุกคนคือไหนๆบ๊อบมันก็โดนสลับตำแหน่งอะเนาะผมขอถ่ายโอนค่าพลังเกมรับทั้งหมดไปใส่เกมรุกเลยนะครับผมก็คือจากที่เป็นบ๊อบตัวใหญ่ร่างยักษ์หนาตันนะครับตอนนี้เป็นบ๊อบลมกรดนะครับผมคือความเร็วเนี่ยคือตันไปหมดครับโอ้โหเก้าสี่ เก้าแปดนะครับ shooting นี่ก็โอ้โหนะพร้อมยิงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ dribbling เนี่ยโอ้โหแน่นไปหมดครับ Agility เก้าสิบสามยืนตำแหน่ง เก้าสิบห้า นะครับผมบอล เอฟ เอ ครับรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเราเข้าชิงกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแหมผมว่าทีมงานเขาคงเอาถ้วยมาตั้งรอที่ห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูลแล้วมั้งเราได้ลงช่วงท้ายครึ่งหลังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าโอ้โหสกอร์เราตอนนี้นำอยู่ สองศูนย์ ด้วยนะโอ้คือชิลแล้วแหละโอ้โหเยเคทำไมมันดูแปลกๆวะ <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมทำไมมันดูเหี้ยกว่าเดิมวะไหนมาดูซิว่าบ๊อบเวอร์ชั่นหนูลมกรดเนี่ยมันยังไงนะครับโอ้โหแต่จริงๆรู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะคล่องแคล่วปราดเปรียวดีเหลือเกินครับอาร์มสตรองเอาสวยสวยครับบ๊อบ วางออกซ้ายไป วิ่งมา โมซาร่าโมซาร่าไหลมาพี่ไหลมาบ๊อบดึงหลอกส่งให้เพื่อนโอ้โหเอา แอบใจกว้างไปหนึ่งครับบ๊อบบานาน่าจริงๆพอเราผ่านเกมพรีเมียร์ลีกกับสเปอร์มาได้เนี่ยเกมนี้มันก็ดูออกจะชิวๆไปเลยเนาะ เพราะว่ามัน นำห่างด้วยแล้วก็ความมั่นใจมาด้วยครับ บ๊อบ ดูครับความคล่องแคล่วปราดเปรียวตัวเล็กแต่เก็บได้พิงได้หมดนะครับ มิโน่ให้มาบ๊อบลองกดไกลลูกนี้โอ้โหต้องออกแรงเซฟครับ โอ้ตัวเล็กแต่ว่าเท้าหนักเอาเรื่องนะครับผมดูครับจับแล้วโอ้โหลูกบอลแม่งทำไมลูกใหญ่จังวะ <laughs> โอ้โหยิงถือว่าแอบเหินไปนิดนึงนะ สวยพี่ โอ้โหฟานไดตัดหน้ากันชัดๆจังหวะนี้เปิดเรียกมายิงตัวเดียวโอ้โหยังติดเซฟอีกครับถือว่าเป็น super save นะครับช็อตนี้ดูครับยิงซ้ายโอ้ยเออแม่งยิงดีขึ้นเยอะเลยถ้าใครจำได้นะครับก่อนที่เราจะเริ่มซีรีส์นี้เนี่ยโอ้ชีวิตเจ้าบ๊อบนี่ตกระกำลำบากนะเป็นโรคที่รักษาไม่หายนะครับผมตัวใหญ่ขึ้นทุกวี่ทุกวัน แล้วก็สุดท้ายแล้วไปจบที่การเป็นนักมวยข้างทางนะครับโดนต่อยแพ้ยับยุยี่เลย อันนี้ถือว่าเราก็ย้อนเวลากลับมาแก้ไขสถานการณ์ในอดีตได้เรียบร้อยนะครับคว้าแชมป์แล้วก็ ประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลนะ บ๊อบก็หายจากโลกนะครับผมโอ้ดูครับ โอ้เหมือนเหมือนเป็นคนใหม่เลยบ๊อบตอนเนี้ยเหมือนเป็นคนใหม่เลยแต่ว่า โอ้โหเหมือนกูวิ่งท่ามกลางฝูงช้างแอฟริกันแล้วยิงจังหวะนี้ฟาบินโญ่บล็อกสวยครับไปเกมสวนของลิเวอร์พูล ถึงแม้ว่าเขาจะตัวเล็กแต่เขาน่าจะยังปอดเหล็กอยู่นะบ๊อบบานาน่าบ๊อบบานาน่าทางซ้ายมี มาเน่อย่าเพิ่งแซงผมพี่อย่าโอ้โห เปิดย้อนหลังไปได้ยังไงวะเนี่ย อ่ะจบเกมการแข่งขันครับผมกลายเป็นว่า ลิเวอร์พูลก็สามารถคว้าดับเบิลแชมป์ไปได้นะครับในปีนี้นะ พรีเมียร์ลีกแล้วก็พ่วงมาด้วย เอฟ เอ คัพนะครับโอ้โห นอนผึ่งเลยครับวันไดเหนื่อยมาทั้งฤดูกาลนะ เหนื่อยกับไอเจกันคอปนี่แหละแม่งโยกกูไปนู่นไปนี่นะครับเห็นบ๊อบแล้วกูแบบอยากไปโกกดำคืนเลย โอ้แต่ไม่เป็นไรน่ารักดีนะครับ โอ้คนมันจะเป็นแชมป์ทำอะไรก็ดูดีไปหมดครับบ๊อบบานาน่า เออ มาชูถ้วยกันอีกสักหนึ่งรอบครับโอ้โหดูครับ เฮ้ยมัน มิลินโควิชซาวิชจะเป็นคนชูเหรอวันนี้โอ้กัปตันทีมหรืออะไรวะเนี่ยทำไมมันวนกันกูนึกว่าเล่นผีถ้วยแก้วกันนะครับมา โอ้โหแชมเปี้ยนครับผมเย้ เอฟ เอ ครับมาอีกถ้วยหนึ่งครับ โอ้โห สุดยอดครับเป็นปีที่ ไม่น่าเชื่อนะว่าเราจะมีอนาคตกับลิเวอร์พูลนะครับไม่น่าเชื่อมันจะลงเอยด้วยดีนะครับผมโอ้โห ตอนแรกผมกล่าวไว้ว่านี่ถ้าบ๊อบมันล้มเหลวกับลิเวอร์พูลเนี่ย ผมจะไปสานต่อเจ้าบ๊อบในซีรีส์ต่อยมวยนะ <laughs> เพราะล้มเหลวกับลิเวอร์พูลไงเออย้อนเวลากลับมาแก้ไขไม่สำเร็จนะครับ โอ้โหซีรีส์นี้มันกาวได้ใจจริงๆเว้ย ก็ถือว่าเป็นภาค spin-off แล้วกันนะครับผมนะเหมือนเป็น career mode ภาคเสริมของทางช่อง zean fifa แล้วกันครับ ทำในสิ่งที่อยากทำซะหน่อยนะอะไรกาวๆแบบเนี้ย ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ซีรีส์หลักคอนเทนต์หลักของเราก็จะตามมานะครับก็คือซีรีส์น้าสันตินะจะไปคุมทีมอะไรก็ อ่าเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์แล้วกันนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าไม่อยู่ในอังกฤษแน่นอนครับโอ้บังบังบ๊อบภูมิตเลยเฮ้ยมึงมึง <laughs> เฮ้ยพี่กูขอออกกล้องด้วย ดูครับบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวโอ้โห เหมือนเดิมเลยแค่เปลี่ยนถ้วยนะครับถ้วยเล็กลงมาหน่อยแม่เล็กลงตามขนาดตัวไอ้บ๊อบหรือเปล่าเนี่ยถือว่า happy แล้วครับซีรีส์นี้นะกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีนะมันก็เลอะเทอะดีเหมือนกันนะครับผมได้ไปคนละ feel กับน้องสันติหรือว่าน้าสันตินะใครบอกบ๊อบไม่หล่อแหมมันก็หล่อเหมือนกันโอ้เดี๋ยวช่วงท้ายเรามาสรุปผลงานโดยรวมสักหน่อยนะครับผมลิเวอร์พูลก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปนะครับรวมถึง เอฟ เอ คัพด้วยนะครับผมคาราบาวคัพแม่งไม่น่าเลยบ๊อบทำตกรอบนะครับไม่งั้นมีลุ้น triple แชมป์เลยครับผมก็โซตกชั้นก็อ่าตามนี้ครับในส่วนของดาวซัลโวปีนี้เป็นแฮร์รี่เคนนะครับยี่สิบห้าประตูนะของเราเนี่ยเป็นซาร่าที่ติดเข้ามานะครับผมก็บ๊อบนี่ไม่น่าจะติดนะเพราะว่าไม่น่าจะยิงถึงสิบอยู่แล้วนะครับแอสซิสต์ก็เอ้ยแอสซิสต์มีลุ้นอยู่นะเอ้ยบ๊อบติดมาครับผมห้าแอสซิสต์จากสามสิบห้าเกมครับเรตติ้งเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดหก นะครับเฮ้ยน้อยจังวะค่าเหนื่อยได้ที่ สี่พันสองร้อย ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับค่าตัวปัจจุบัน ห้าสิบ ล้านปอนด์ครับผมเอ้ยถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับลงเล่นในทีมไป ห้าสิบสอง เกมเก็บชัยชนะมาได้ สามสิบห้า นะครับแพ้ไป หก นะครับได้มา สี่ ใบเหลืองนะติด Team of the Week ไป หนึ่ง ครั้งนะครับผม เอ็ม วี พี เก็บไป หก ครั้งนะครับผมโอ้โห อ๋อรวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยดีกว่าที่เราก็พลาดไปใช่ปะยังไงก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอ้โห สเปอร์ได้เป็นอ่าคอนเฟอเรนซ์คอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยนะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนมาตลอด ซีรีส์น้าสันติเนี่ยน่าจะมาปีหน้านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมขอพักอาทิตย์หนึ่งนะ ก่อนจะปิดซีรีส์ผมขอทำในสิ่งที่ผมอยากจะตอบแทนบุญคุณเจนคอปซะหน่อยนะ ไหนๆเขาก็ปลุกปั้นสรรสร้างเรามาจนมีทุกวันนี้นะครับผม กูแขวนสตั๊ดแม่งเลยแล้วกัน
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
อย่าดีกว่าเนาะ